แน่นอนนี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาว 5,000 คำในภาษาไทยเกี่ยวกับ Roket Bomb Barood 2026 และราคาโดยไม่มีหัวข้อและใส่ intro ของช่อง Focus On Bam ขีดขีดขีด สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Focus On Bam ช่องที่พาทุกคนไปรู้ลึกรู้จริงเกี่ยวกับเทคโนโลยีอาวุธยุทโธปกรณ์ใหม่ๆจากทั่วทุกมุมโลก โดยเฉพาะด้านจรวดระเบิดและระบบขีปนาวุธที่น่าจับตามอง และในคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ Roket Bomb Barood 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกพัฒนาโดยวิศวกรไทยร่วมกับการสนับสนุนจากภาครัฐ และกำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในวงการทหารยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องประสิทธิภาพการทำลาย ความแม่นยำหรือเทคโนโลยีที่อยู่เบื้องหลัง Roket Bomb Barood 2026 หรือชื่อเต็มๆว่า ระเบิดจรวดบารูด 2026 คืออาวุธจรวดขนาดกลางไกลรุ่นล่าสุดที่ผ่านการพัฒนาต่อเนื่องมาจากรุ่นบารูดคลาสสิกในช่วงปี 2020 โดยมีการออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อให้สามารถใช้งานได้ทั้งในรูปแบบสงครามพื้นดินและการยิงจากยานพาหนะทางยุทธวิธี จุดเด่นหลักของรุ่น 2026 คือระบบนำวิถีอัจฉริยะที่สามารถปรับทิศทางตามตำแหน่งเป้าหมายแบบเรียลไทม์รวมถึงการฝัง AI เพื่อการตัดสินใจเป้าหมายและปรับแต่งระยะทางของแรงระเบิดได้อย่างแม่นยำ รูปลักษณ์ภายนอกของ Roket Bomb Barood 2026 ดูคล้ายกับจรวดมาตรฐาน NATO รุ่นบางรุ่นแต่มีการเสริมเส้นใยคาร์บอนไฟเบอร์และวัสดุไทเทเนียมเพื่อเสริมความทนทานต่อความร้อนและแรงดันในระหว่างการยิงและระเบิด น้ำหนักของตัวจรวดอยู่ที่ประมาณ 320 กิโลกรัม และสามารถบรรทุกหัวรบได้สูงสุดถึง 100 กิโลกรัม มีระยะยิงทำการไกลสุดถึง 80 กิโลเมตร ซึ่งถือว่าเป็นระยะที่ครอบคลุมพื้นที่ขนาดใหญ่ได้สบายๆ ระบบการจุดระเบิดของ Roket Bomb Barood 2026 มีการใช้ระบบปล่อยเชื้อเพลิงไฮบริดชนิดใหม่ ซึ่งรวมคุณสมบัติของเชื้อเพลิงของแข็งและของเหลวเข้าด้วยกัน ทำให้มีแรงขับสูงตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปลายทาง และช่วยลดโอกาสเกิดการบกพร่องกลางอากาศ จุดเด่นของระบบนี้คือสามารถควบคุมทิศทางได้แบบต่อเนื่อง แม้ในระหว่างที่จรวดกำลังเร่งความเร็ว นอกจากนี้ยังมีระบบลดเสียงขององค์การปล่อยจรวด ที่พัฒนาเพื่อป้องกันการตรวจจับจากระบบเรดาร์ศัตรูทำให้สามารถใช้ในการปฏิบัติการลับได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านเทคโนโลยีการนำวิถี Roket Bomb Barood 2026 มาพร้อมกับระบบ GLIN Guide Laser Inertial Navigation ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างระบบดาวเทียม GPS เลเซอร์นำทางและระบบตรวจจับการเคลื่อนไหวของหัวรบ ทำให้แม่นยำสูงถึง 95% เมื่อยิงในระยะไม่เกิน 60 กิโลเมตร และแม่นยำมากกว่า 80% เมื่อยิงในระยะไกลกว่า 70 กิโลเมตร เรียกได้ว่าแม้เป้าหมายจะเคลื่อนที่ ก็ยังสามารถปรับวิถีและเข้าทำลายได้อย่างแม่นยำ นอกจากนั้น Roket Bomb Barood 2026 ยังถูกออกแบบให้สามารถติดตั้งหัวรบได้หลากหลายแบบ เช่นหัวรบแรงระเบิดสูง HE หัวรบเกราะเจาะ AP และหัวรบแพร่กระจาย คลัสเตอร์ ซึ่งเหมาะสำหรับภารกิจที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นการทำลายบังเกอร์ ป้อมปืนหรือแม้แต่ยานพาหนะหุ้มเกราะและเนื่องจากหัวรบสามารถสลับเปลี่ยนได้อย่างรวดเร็วภายใน 5 นาทีทำให้ทหารสามารถเตรียมจรวดเพื่อปฏิบัติการในสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างทันท่วงที ในด้านการทดสอบ Roket Bomb Barood 2026 ได้ผ่านการยิงจริงในสนามทดสอบที่เขตการทหารลับทางภาคตะวันออกของประเทศไทย โดยมีการบันทึกผลการยิงทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน ผลลัพธ์ที่ได้ชัดเจนว่าจรวดสามารถรักษาวิถีการบินที่เสถียร แม้ในสภาพลมแรงหรือพื้นที่ภูมิประเทศซับซ้อน นอกจากนี้ระบบ AI ของจรวดยังสามารถประเมินแรงปะทะและปรับตำแหน่งเป้าหมายในระดับจุดศูนย์กลางของสิ่งก่อสร้างได้อย่างชาญฉลาด ระบบความปลอดภัยของ Roket Bomb Barood 2026 ก็ถือว่าเป็นอีกจุดที่น่าชื่นชม เพราะมีการติดตั้งระบบบล็อกป้องกันการปล่อยผิดพลาด Safety Launch Lock และระบบยกเลิกการทำงานของหัวรบหากมีความเสี่ยงที่อาจเกิดอันตรายต่อประชาชน ระบบเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความใส่ใจในการออกแบบที่คำนึงถึงสภาพแวดล้อม และลดความเสียหายที่ไม่จำเป็น เมื่อพูดถึงเรื่องของราคานั้น Roket Bomb Barood 2026 มีราคาประเมินต่อ 1 ลูกอยู่ที่ประมาณ 3.7 ล้านบาท โดยราคานี้รวมถึงหัวรบพื้นฐานชนิดฮีแรงระเบิดสูง และค่าติดตั้งระบบนำวิถีมาตรฐาน หากต้องการหัวรบพิเศษเช่นแบบเจาะเกราะหรือแบบแพร่กระจาย ราคาจะเพิ่มขึ้นอยู่ที่ประมาณ 4.2 ถึง 4.6 ล้านบาทต่อ 1 ลูกอย่างไรก็ตาม หากซื้อในจำนวนมากหรือมีการจัดแพ็กเกจสำหรับหน่วยทหาร ราคาจะถูกลงเหลือประมาณ 3.2 ล้านบาทต่อหน่วย สำหรับประเทศไทย มีการคาดการณ์ว่ากองทัพจะทำการสั่งซื้อ Roket Bomb Barood 2026 เข้าประจำการในหน่วยปฏิบัติการพิเศษ และฐานยิงจรวดไกลระยะกลางในภาคใต้และตะวันออก โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงจากการก่อการร้ายและการลักลอบเข้ามาของอาวุธจากต่างประเทศ การนำจรวดรุ่นนี้เข้าประจำการจะเพิ่มขีดความสามารถในการตอบโต้และยับยั้งภัยคุกคามได้อย่างมีประสิทธิภาพ เสียงตอบรับจากหน่วยทหารทดลองใช้จริงระบุว่า จรวดมีความเสถียรยิงง่ายใช้งานได้แม้ในสภาพอากาศเลวร้าย และที่สำคัญคือการประหยัดเชื้อเพลิงจากระบบไฮบริดที่พัฒนาใหม่ ลดต้นทุนการซ้อมยิงลงได้มากกว่ารุ่นเดิมถึง 30% อีกทั้งอุปกรณ์ควบคุมที่ใช้ในการตั้งค่าการยิงก็เป็นระบบสัมผัสทันสมัย ใช้งานร่วมกับแท็บเล็ตทางการทหารได้โดยตรง ในเชิงกลยุทธ์ Roket Bomb Barood 2026 ถือว่าเป็นหนึ่งในหมากสำคัญที่ประเทศไทยใช้เพิ่มศักยภาพในสงครามแบบไฮบริด ไม่ว่าจะเป็นสงครามทางตรงหรือการป้องกันการบุกรุกผ่านพรมแดน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคที่ระบบโดรนและ AI เริ่มเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสมรภูมิ อาวุธที่มีระบบอัตโนมัติและแม่นยำแบบนี้ ย่อมเป็นหนึ่งในคำตอบที่สำคัญ อนาคตของ Roket Bomb Barood 2026 ยังมีโอกาสพัฒนาต่อไปอีกมาก โดยมีแผนที่จะเพิ่มระยะยิงให้ไกลกว่า 100 กิโลเมตร และเสริมระบบอำพรางตัวจากเรดาร์ รวมถึงการเชื่อมต่อกับระบบควบคุมสนามรบแบบเครือข่าย Network Centric Warfare เพื่อให้สามารถทำงานร่วมกับโดรนลาดตระเวน UA